สียงด้วย
เอา เอาเสียงหน่อย
อ้าอุ้ยอุ้ยพี่ใส่เกียร์เลยวะ <laughs> ยินเสียงน้องห้อง <laughs>
เอาครับ
จำชื่อเจ้าของได้แท้ เฮ้ยพี่ปีไปเดินมาแล้ว
กด
ถอย
ไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ด้วยนะคะ
โอ้ยอยากได้สายยางนะแม่ เออเอามือหน่อยดึง มือหน่อยดึง หน่วยก่อกวน หน่วยก่อกวน
น้ำไหลให้แม่ดู เอาน้ำไหลแล้วน้ำไหลแล้ว เอาปากตรงเลย น้ำใส่ผสมอะไร
เอ้ยเอ้ยนี่
ไปน้ำใส่อ่างอะไรได้ป่ะ
ปล่อยน้ำใส่หลุมแล้ว
ก็เรียกกินน้ำพึ่งแม่เลย ให้แม่ตาเอาน้ำใส่
ใส่หลุมแล้ว ดากโดดอีกแล้ว มีอ่างสปาหน่อยอีกแล้ว
อ่ะอันนี้
แม่กับลูกทำอ่างสปาไว้อีกแล้ว เล่นคักคักเออ เล่นคักคักเออเล่นคักคัก เอ้ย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  ขึ้นผู้แล้วขึ้นผู้แล้วพุ่น
โอ้ยมองเล่นมองเล่น
เห็นสายยางน้ำพอ
มันที่สมัครเป็นบ่นั่นสมัครนั่น ไปปลาแป้งทุกคน คุณแม่ตายดิไปแต่ พูดพอกินได้บวกไหม
หอนคักหอนแน่อโพดโอ้ย
โยดาดู
เฮ้ยมีการทางดังอีก แชะมันละหน้าประตู
ว่าครับ
ดินแก่นมันละมองนี่ น้ำเปียกเลย ย่างเหยียบเลยก็ดินแก่นเบิด
อ๋อเล่นไปเล่นมาเอาหัวตลอดออกเลย คนน่ะมองพ่อฉีดน้ำให้ด้วย
หาหมองทูเนาะขั้น
ไป
ไปแล้วไปแล้ว
ปิดตูต้นตูรถเปียก
ไปแล้วไปแล้ว
ดำกันดำกัน ตากโดดตากโดด
เอ้ยเอ้ย หลุมส่วนตัวหลุมไผ่หลุมมัน <laughs> ตีลังกาทวน เอาไหลลงไปเอาไหลลงไป เออเย็นสบาย แอบแบลสวยๆแอบแบลสวยๆ
น้ำขังหมดแล้ว
เย็นปะ เย็นชุ่มฉ่ำอุรา
มันมาตายคลิปนี้
อู้
เก็บก่อนต้องข้ามก่อน เก็บเลย เอาลงเอาลงเอาลง
ฮึ
เอาเดี๋ยวนี้
ป้าเป้
มาย่างมันน้ำขังมันแล้ว
มืนมืนมืน
ผมเล่นซื่อๆเนาะ
บ่กินเนาะอ้าปากเล่นซื่อๆ
ยืด
แช่มันเหรอ
แล้วน้ำขังมาแล้วผมแม่ตายไปเลยนะ ว่าพูดยังไง
โอ้ยมาเตะน้ำใส่กันจังได เตะน้ำขี้โคลนใส่กันทำไม น้ำแฉะหมดเลยหน้าคอกเนี่ย ขั้นละทีนี้ ขี้ตมขี้ตมขี้ตม เด็กน้อยสปาโคน ขี้ตมอกโลกเลย เย็นดีเย็นดีเย็นดี แดดนอน เอ้ยเอ้ยเอ้ยตัวอะไรวะ เอ้ยกูหลูกูลูกูหลูเฮ้ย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 ไปแล้ว โอ้ปวดอื้อ นี่เสียงผายลมไหม บ่ได้อื้อมันมาผายลมซื่อๆ เอาไถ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  เตะต่ำ มาแล้วพี่ปี ไปเดินเที่ยวมาแล้ว ต่อไปก็จะเป็นสาวน้อย บาย ห้องอีก
สาวเออ
เอ๊ะ
เขาเขา
พ่อเรียกมีเสียงด้วย
เขา เอาเสียงหน่อย
อ้าวอุ้ยอุ้ยพี่ใส่เกียร์เลยวะ <laughs> ยินเสียงน้องห้อง <laughs>
เขาเขา
จำชื่อเจ้าของได้แท
เขา
้ เฮ้ยพี่ปีไปเดินมาแล้ว
เขา เขาเขา
พุ่นพุ่นโอ้ยมันบ่ถึงดอกอย่าพยายาม ละสิพยายามเฮ็ดหยังมันบ่ถึงมันบ่ถึง
มันพ่อเข้าไป ไปเปิดทางท้ายไว้ไปเปิดหลังคอกะมันมา มา ครับ
หมุนอยู่บนนี้ หมุนพีอยู่ เอ้ยเนาะ ไปเลยพี่ปีเข้าไป
เขาจะได้สูง
เข้าได้ปะ
สูง
อุ้ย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 
ที่มะเข่าทั้ง
อุ้ยอุ้ยอุ้ย อุ้ยอุ้ย
เอามา
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
เขาเอ้ย เขาเขา เขาเอ้ยขาไปพ่อสูงไปมา
กาแฟออก
มา เฮ้ย มาการที่แล้วพ่อจะเปิดหลังบ้านมามาเฮ้ย
ไปไปไปประจำเลยไปประจำที่เลยไป
มา
ไปเลย ตั้งปุ่นแลนเร็วกว่าเขาเขาบอกมามาตั้งผีแลนเร็วกว่าเขา
มา
แลนปิดเลยว่าตั้งนี่
มาเร็วมาเร็วมาเร็วเขาเขา เขาเอ้ย มาเก็บมาเก็บมา เขาเอ้ยเขา
โอ้ยยืนกินเซ
เขาคนสวย
ยอยู่ เก็บไป เก็บได้ซ้ำนั่นติ
มามาเก็บมา
เก็บหอบเอา
มา เก็บมา
เก็บไป
มา มามา แต่เวลาไปเขาออกเที่ยวแล้วมามา
โอ้ บ่ตะกะกินเว้ยเอายืนกินเสยบ่ไป
เก็บมา
เห็นเร็วแน่น้องอยากออกละพุ่น น้องสิไปจอบบ่อนแล้ว เออถือไป ถือไปโอ้ บ่ตะกะเว้ยพี่ปีนี่
มาเร็วมาเร็ว
ไปแล้วไปแล้วไปแล้วตามพี่ไปแล้ว
มาเร็วมาเร็ว มาเร็วไปเที่ยวเร็ว
ไปเลยออกข้างนอกเลย โอ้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  โอ้ มาจ่องใส่อยู่ เอ๊ะพี่กาแฟคือไปนอนเฝ้าน้องข้างใน บ่ออกมาติคือไปนอนเฝ้ากันอยู่พุ่น หืม ไม่ออกมาหรอ เฮ้ยเฮ้ยก็ได้หมุนหมุนหมุนเออเอาหมุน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 เอาหมุนใส่พี่กาแฟกันนะเอาหมุนหมุนหมุนเอาหมุนโชว์พี่กาแฟเลยเร็ว เฮ้ย หมุนโชว์พี่กาแฟนะแหมอุ้ย คือตั้งตาใส่เขาคักแท้ ตั้งตาใส่คักแท้เฮ้ยอย่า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 อะหมุนหมุนหมุนอะหมุนหมุนหมุนเออหมุนอะเต้นเต้นเต้นกันเร็วๆเต้นใส่พี่กาแฟเลย โอ้ยโอ้ยโอ้ยเอาเอา กล้าบายเขาบ่เอา เอา กล้าจับเขาบ่เอา จ้องหน้ากันอยู่ได้ของใจหรือเปล่าเพ่ หืม หยังวะ
ตาตีมังกร
หืม ตาตีหมองกล้องนอนเฝ้ากันอยู่เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย เออ เสียงบักกระดิ่งผู้ใดลงมาพุ่น บักกระดิ่งผู้ใดดังโปงเปงโปงเปงอยู่พุ่น โอ้โอ้โอ้เห็นพี่มิ่งมาเออกล้าไปบ่ กล้าไปหาพี่บ่เอา เอากล้าไปไหม เออ กล้าไปบ่ เออ เอาเอากล้าจับพี่บ่เอา
จับดิ
เอา
จับดิ
<laughs> พี่ตั้งดังใส่ <laughs> เออ
จับเลยดินี่สิเป่าลมมันจับเลยดิ
เออมิ่งเป่าลม มิ่งเป่าลมใส่
จับเลยดิ
ว้ามีเสียง
เดินทางมาเดินทางมา
เสียงดังๆเสียงดังๆ
เพื่อนไหนโอ้ยไม่
เสียงดังๆไปแล้วพุ่นเห็นพ่อเปิดประตู
ไปนอนเร็ว เออจะไปแล้วได้เวลาเด้เพิ่นน่ะหูเวลาเด้นี่
ไปแล้วนุ่นไปแล้ว
เพราะว่าคือว่าสิมาจากลำนี่
เปิดประตู ประตูเมืองเปิดแล้ว <laughs> ไปแล้วเด้อปุ่น ออกไปแล้วไปเลยพ่วงไปน้ำพี่มิ่งเลย
ไปที่นิ่งพ่วงไปเลย สิมาเจนนั่นแจนไปแล้ว
แต่เล่นแต่กับพี่มิ่งเลย
ตัวแบบ
เฮ้ยเฮ้ย
มีแต่ส่วนแบบมัน
เฮ้ย เฮ็ดหยังเขาน่ะ
ไอ้
ดมกินเบิงแม่นกินพี่มิ่งบ่
ขอเนื้อหนังในเด้อว่าซั่น
เออ
บ่
เออน่ะเขาหยับมาไกลละเออ
ไงเว้ย
เที่ยวค่ะ
นี่คักจังวะ
เออเขาหยับมาไกลแล้วโอ้ยคือหนีแล้วบ่นี่ โอ้ย
แฮง
ประตูอยู่เฮียนอยู่ในหลุมอยู่แต่เตี้ยแล้วบัดขึ้นมาอยู่พี่สูงเลย
เพราะว่าไอ้สร้างยานุ่มแล้วมันสิตัวน้อย
ไปอ่อนพออีกแล้ว
มันบ่น้อยแล้วมันกินหลายกว่าเก่าอีก
<laughs> แหงตะตึงคักนะ
สุเทียแม่แย่งเนาะสุเทียให้เราแม่แย่ง
เออเออ
ตู่กับประยานเด้ดูค่ะ
บอกกับตู่ โอ้
ตู่ก็มาด้วยนะหุ่นเขาไปในบ้าน
พุ่นองครักษ์องครักษ์ตามมาแล้วพุ่น
ไปหัวแถลงข่าวไปนอนเฝ้าหน้ากล้องเขาบอกพุ่นแล้วโถ่
เขาเลยหุ่น
เจ้าคักทอกาแฟข่อยบ่พระเอกข่อยอยู่หน้าจอเลยเด้อ
โยนลูกนะ
บ่ยอมหลบเลยเป็นนอนอยู่ในนางลำพุ่น เอ้ยมืดหลาย
ไป
นั่นนั่นนั่น
โอ้ยเขาว่าอย่างกันไปพุ่น
มาพี่มาพี่ มาหาพี่มิ่งพี่แม่อุ๊ย
มาพี่เร็ว
เราไปเฟียพออยู่บัดนี่
มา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 
โอ้ย
กอดขากันนะ
กอดขาไว้กอดขาไว้
หาคนเล่นน้ำ
เออกอดขาไว้ละ โอ้ยจุ๊บอุ้ย จุ๊บปิจุ๊บปุ
เดี๋ยวอ้อยก็น่าจะหมดแล้ว
อะจุ๊บปุจุ๊บปุ เดี๋ยวเจอกันหน่อยนะคะแม่บ๊ายบาย